ให้ไปให้ไปกิจกรรมก๊อตให้ไปกิจกรรมให้ไปกิจกรรมมันมีกิจกรรมไอ้นี่ไงกิจกรรมไอ้คู่รักไงเอออยากให้ไปร่วมสนุกกันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นงานแก๊งอะของเราอะ
เฮียเฮียบอกเสียนะเว้ยดูไว้ไม่มีสาวไปเลยอะ
เฉินจะไปไม่ใช่หรอกประเด็นเลยอ่ะ
ไม่ใช่กูจะหาจ้างคนเฮียเสียหมดไอ้เฮียแม่งพวกเราไม่ไปมึงคิดดูหญิงไม่มีเข้างานเสียวปะ
ไม่รู้เยอะจริง
เอางี้กูถามมึงดีกว่า
ว่า
ให้กูพูดในวงหมูทะวัน meeting ดูไว้ปะล่ะ
เอาละ
เอาเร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 า เอ้ยพี่อยากรู้พี่อยากรู้อ่ะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้ทำงานแก๊งก่อนดีกว่าใครที่เวลาชนกัน
อะไรเป็นอะไรกัน
พี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับมิสน้องสวัสดีมิสเดี๋ยวครับสวัสดีครับแซมสวัสดีคุณจารี
พี่
เดต้าน้อง
มีกิจกรรมคู่รัก
กิจกรรมคู่รักโห
แค่เขารวมก็ได้ห้าหมื่น
เฮียฟังแล้วโคตรเจ็บจี๊ดเลยว่ะ
นั่นน่ะดิผมก็ไม่มีเหมือนกัน
นั่นเลยนะ
เฮียเฮียไม่ลงเหรอครับ
คืออะไรวะต้ามันคืออะไรเขาให้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขา
มัน เข้าร่วม
ประกวด
น่าจะกิจกรรมเล่นเกมอะไร
เขาบอกว่าแค่เข้าร่วมก็ได้ห้าหมื่นแล้ว
ไม่ไม่เอางี้แล้วกันเอ่อถ้าใครเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ในรักรักแชทอะว่าใครมีถ้าถ้ามีกิจกรรมใครไปกิจกรรมให้ไปได้หมดเลย รีแลกซ์บ้างถ้ามึงจะไปอะไม่ว่ากัน
ไม่ครับพี่ผมไม่ไป
ไม่มันไอ้นี่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นงานแก๊งอะเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้
มันติดตรงที่ไม่มีคู่เลยสิเฮีย
เออมันที่หลังไม่มีคู่เลยนะ
พี่สนุกครับขอตังค์
โพสทวิตรับรับรับคู่ไปงานปะ
กระเป๋าอะไรครับ
เออไอ้บาร์มึงหาจ้างเด็กเอ็นสักคนว่าทำฟอร์มเป็นแฟนเราแล้วเราไปงานดิเฮียเฮียไม่แล้วก็เสียนะเว้ยงานสวัสดีครับก๊อต
ว่างั้นแหละ
เฮียเปม
พี่เปมสวัสดีครับพี่เปม
เฮียเป็นงานอย่างงี้มึงคิดดูเฮียเราเสียนะเว้ยกูเราจ้างหญิงกันไปเหรอวะเฮียยิงไงดูไว้เราต้องมีเว้ย
รางวัล
พี่โทสวัสดีครับ
โทนี่
ครับสวัสดีครับ
รวมห้าหมื่น
จ้างดีกว่าจ้างดีกว่าหาจ้างดิหาจ้างดิ
เราเสียเนี่ยถ้าไม่มีไปคือแบบ
เออโคตรเสียเฮียโหเฮียดูไว้ไม่มีหญิงมาทักคนโคตรโปก
โทนี่ได้ยินพี่ปะ
ได้ยินพี่ได้ยิน
ไปเอายาแก้ที่บ้านร้อยขวดที่แล้วก็ของโทนี่เรื่องสองคนนะห้าสิบห้าสิบ
พี่ลงสนามกับผมปะ
ไม่แล้วว่าไปไหนกันล่ะโม่อยู่ไหนกันหมดอะไอ้โบ้ยหลงไปไหนไปไหนหมดอะ
เอาไงพี่ลงสนามกับผมปะ
ลงสนามได้วะไอ้ไอ้เปม
พี่กระเป๋าอะไรพี่กระเป๋าอะไรลงสนามกับผมไหม
ไอ้ทองมึงจบที่ไหนอะ
งานบ้านเหรอ
เออถ้าเรือกับพี่สิบ
พี่เป๋าอะไร
แล้วใครที่ที่อื่นอะ
ผู้หญิงว่า
ที่อื่นเออทองไม่แน่ใจว่ายังไงแต่ว่าเมื่อกี้พี่เห็นไอ้ทองตอนนั้นคนมันมาแค่สองคนสามคนเองมั้งคะ
ลงไหลอะ
ขอท้าด่วน
พี่เฉินครับจะประชุมเหรอ
ไม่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 พี่จะพิมพ์ลงรักแชทว่างานแก๊งวันนี้ไม่ไม่ต้องซีเรียสใครอยากไปกิจกรรมไปกิจกรรมเลย
กิจกรรมเราพี่
เอาไงเอาไงพี่ท้าดวลกับผมไหมผมขอท้าดวล
ได้แต่ว่ากี่โมงกี่โมงกี่โมงถามก่อน
กิจกรรมคู่รักโทนี่
สองทุ่มครึ่งหรือเปล่าประมาณ
กิจกรรมคู่รัก
ใช่แค่เข้าร่วมก็ได้ห้าหมื่นละเป็นได้เป็นคู่อ่ะ
เฮ้ยเราหาคู่ไปเถอะว่ะ
ที่หนึ่งได้ห้าแสน
พี่งั้นพี่เอาใจขึ้นมาหนึ่งศูนย์ห้ามั้ย
ได้รอบหนึ่งนะนะเปรม
ป้าผมป้าป้าผมไหม
นี่เดี๋ยวไปกับก๊อตเดี๋ยวไปก๊อตหนึ่งศูนย์ห้า
เดี๋ยวนี้ไปด้วยไง
ไปไหนไปไหน
มันมีกิจกรรมคู่รักวันนี้มันมีกิจกรรมคู่รักไอ้โทนี่มีกิจกรรมคู่รักไวเอ้ย
คือเพิ่งการร้านเป็นเองไอ้เหี้ยเหี้ยเพิ่งการบ้านเป็นไอ้เหี้ยเปรม
ปากดีมึงแบกกูไหมเอาแม่ปากเก่ง
เหี้ยเดี๋ยว
เหี้ย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะแมนยูทักสองทำไมอ่ะ
จะเป็นเฮียอะไรกูเด็กแมนยูอีควาย
โอ้ยเฮียพี่กลับมาเชียร์แมนยูไอ้เฮีย
ไม่เอานะ
แพ้สี่ศูนย์ไม่เอาคุยเลยเลยบอกไม่เชียร์
กระจอกกระจอก
ไอ้เฮียบอกเชียร์แมนซี
กระจอก
ไอ้เฮีย
จะคืนเขา
แพ้ไม่กล้ายอมรับมึง
ควายพอแพ้เงียบไอ้เฮีย
เฮียกระจอกทุยโมซาลาห์แต่ว่าเมื่อคืนอะเกมเมื่อคืนเลยสับกระจอก
กระเป๋า
เฮีย
เบากระเป๋า
ฟังมาครับ
หนึ่งศูนย์ห้าคุณเจมากูไปกันบ้านแล้ว
ผมยืมรถไปจบ
พาไปพารถหน่อยดิ
กูเห็นเฟอร์มิโน่เฮียส่งบอลไปโดนขัดแล้วขายืนไม่ถึงไอ้เฮีย ขาตายมั้งไอ้เฮียบอลไม่เคยถึงขามั้งไอ้ควาย
ไปได้ยินทำเฮียลูกแรก
นี่พี่พารถดิ
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรกระเป๋า
ควายกูบอกให้รอบหน้ารอบหน้าลิเวอร์ลงอีกกูแทงแม่งอีกไอ้เฮียรู้ไอ้ควายว่ารวยเพราะใครไอ้
พูดมาได้ตัวเองเชียร์แมนยูเชียร์แมนซีทุยไอ้เฮียเชียร์ตอนชนะดีกว่าพวกมึงอ่ะ
เฮีย
ไอ้บาร์บอกอะไรวะ
ผมกระเป๋าสี่ศูนย์เจ็ดพี่
งานบ้านดีกว่า
ให้ผมทำไมอ่ะ
ต่อให้ซ้ำหน่อยกูจะไปจบปูนแล้วเวลามา
อ๋อ
นึกว่าเฮียบอกไปได้นะเว้ยไป
ไอ้ชิปจบครับก่อนไป
ไม่ไป
วันนี้พักงานแก๊งเหรอ
ใช่ครับ
ให้ไปให้ไปกิจกรรมก๊อตให้ไปกิจกรรมให้ไปกิจกรรมมันมีกิจกรรมไอ้นี่ไงกิจกรรมไอ้คู่รักไงเอออยากให้ไปร่วมสนุกกันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นงานแก๊งอะของเราอะ
เฮียเฮียบอกเสียนะเว้ยดูไว้ไม่มีสาวไปเลยอ่ะ
เฉินจะไปไม่ใช่หรอกประเด็นเลยอ่ะ
ไม่ใช่กูจะหาจ้างคนเฮียเสียหมดไอ้เฮียไม่พวกเราไม่ไปมึงคิดดูหญิงไม่มีเข้างานเสียวปะ
เป็นผมผมทวิตแล้วหาสาวว่างงาน
ไม่ได้บาร์แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้ากูเป็นคนโพสเองมาเสียไงบาร์มึงโพสหายกูดิขอขอแบบเอ็น
ปอมทวิต
น้องคนนั้นน่ะ
ขอ
ที่ร้องเพลงให้ฟังอ่ะ
ไม่มันไม่ได้เป็นรายการกูไม่อยากเป็นอะไรกูยังไม่พร้อมจะมีความรักจริงจัง
โอ้เฮีย
กูยังอยากไม่กูยังอยากสนุกอยู่
เป็นตรงพระเอกซะแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ใช่อายุพี่เฉินเขายังต้องสนุกกว่าไงพี่
ไม่อะกูถามอย่างหนึ่งอะสมมติถ้ากูจะมีอะสมมติกูจะมีหญิงขึ้นมาอะกูถามหน่อยไอ้เฮียเวลาแก๊งคุยเลยเดี๋ยวแก๊งเดี๋ยวแก๊งเดี๋ยวแก๊งกูไม่ต้องทำเฮียเลยกูจะเอาเวลาไหนไปคุยกูถามอะ
จริงครับ
ไอ้เฮียแก๊งไม่พักไอ้สัตว์ตูนี้กูคิดว่ากูเป็นคนเมกันมั้งไอ้เฮียแก๊งเหลือเกิน
แก๊งสเตอร์จัด
ไอ้เฮียเดี๋ยวงัดร้านเดี๋ยวจะนู่นเดี๋ยวจะนี่
ครับเฮีย
โทรมาทำเฮียอะไรไอ้สัตว์กำลังหงุดหงิดได้ที่เลย อะไร
เฮียได้รับสกูเอกับบีที่ผมงัดงัดได้หรือยังครับ
ยังยังไม่ได้เลย
ยังครับ
ยังยัง
อ๋อผมที่งัดออกครับเอกับบีเมื่อวาน
เก่งมากเก่งมากเก่งมากน้องโจ
พอจะแบบว่า
อ๋อไม่คนละส่วน
เงินเงินจากการพนันอะไรเงี้ย
ลายเขียวมาเลยแค่นี้ ไอ้บาวหามาดิบอกให้เงินดีให้เงินดี
นี่ไงผมหาสาวว่างงานมีค่าเสียเวลาให้สนใจติดต่อแลนด์เขียวเนี่ย พี่ยังยิ้มไปหาจิ้มเหนือพี่นั่งในรถเนี่ย
อะไรนะ
พี่นั่งใน
นั่งรถประมูลเหรอเราไปส่งแบบรถประมูลเหรอมันก็จะดูอวดรวยไปบาร์ไม่เอาพี่ไม่ชอบพี่เราไม่อยากแบบไอ้เหี้ยต้องไปอวดเขา
หาสาวไปคู่นะพี่
ชลีไปหาสาวนมผงมาดีกว่าไป
ชื่อยูจีนมาดิพี่อยากเอาเบอร์ชื่อคนยูจีนมาดิ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ไอ้นี่ครับพี่คุยเขาไปแล้วว่าแบบเออเป็นเป็นว่าเป็น
ไม่ผมพาเขาไปผมพาเขาไป
คือเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
ไปหามาเขาก็ไม่รู้จักตัวตนหรอกเว้ย
ได้
จริง
ได้ได้ใช้น้อง
เออถ้าไปเล่นยังไงก็แปลกๆ
ได้ใช่ใช่เอาไปทำอะไร
เอาไปจบปูนเล่นพี่
น่าน่าจะต้องใช้ใช้ก่อนเดี๋ยวพี่ไม่ใช้เดี๋ยวพี่บอกน่าจะต้องไปขายยาวป่ะ
ได้ครับ
เนี่ยเดี๋ยวมึงไปหาสาวจ้างมาใช่ป่ะเดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บไปเขาไปถามคำถามไม่รู้จักตัวตนอายเขาอีกเขารู้อีกว่าจ้างมาใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยเสียไอ้พวกนี้มันต้องหัวไวดิโง่
เออ
มึงผู้หญิงเขาจะหัวไวกับมึงไหมน่ะ
เอากูเซ็ตข้อมูลไปก่อนไอ้ควาย
เซฟไปก่อนดิ
โอ้โหอา
เหี้ยไม่เป็นนี่ว่ะ
ตามไปดูเด็ดข้อมูลเนี่ย
มึงไม่เป็นนี่ว่ะยังใหม่เนี่ยว่ะ
กูนึกว่ามึงเซียน
ไอ้เหี้ยแล้วบอกเที่ยวประจำ
กูไม่กูไม่ได้สายไม่ใช่มันคนละอย่าง
สาย search อย่างเดียวอะดิเฮีย
โอ้แล้วบอกซื้อแล้วบอกซื้อประจำไอ้เหี้ยแล้วบอกตัวเองไงตัวซื้อขาซื้อ
สายนี้มันสายนี้มันไม่ต้องคุยไง
ไม่เคยพูดเลยว่าเป็นขาซื้อ
อืมคู่ละห้าหมื่น
ทำไมยกเลิกงานแก๊งครับพี่วันนี้
อ่าพี่จะให้ไปกิจร่วมกิจกรรมกัน
กิจกรรมอะไรวะพี่
กิจกรรมคู่รักเออแล้วเองไม่ชวนคู่รักเองไปเหรอไอ้บิลลี่
แต่ว่าจะไปเข้าร่วมเอาเงินค่าสมัครเฉยๆครับ
โหไอ้เหี้ยนี่เป็นเงินทุกวินาที
แล้วผมจะคู่รักกับใครอ่ะพี่
โอ้โหโจ
ได้โจอ่ะปะอ่าฮะ
มันมันปัญหาคือคู่รักในความหมายของเขาอะคือมันต้องคู่รักแบบว่าชายชายหญิงหญิงอย่างนี้ก็ได้เหรอหรือไง
ผมว่าชายชายก็ได้
ครับรักแบบไหนอ่ะเขาบอก
เออรักแบบเพื่อนพี่น้องอย่างงี้ได้ป่ะเออรักเพื่อนอย่างเงี้ย
ไปไปกันเต็มเลยนะ
ไปไม่แบบผู้ชายแบบผู้ชายได้ปะ
พี่ลูกไปกับผมปะล่ะพี่ลูก
เขาเขาประกวดกันหวานไม่ใช่เหรอพี่
อะไรประกวดอะไรนะ
ตอนหวาน
หวานหวานอ่ะใช่พี่
ตอนหวานไม่ไม่ไอ้เหี้ยมันประประกวดทำเหี้ยอะไรอ่ะ
หวานไม่ซื้อน้ำตาลมากินปะ
หวานแล้วก็
ไม่เรียกถึงตอนผู้ไปวะจะเรียกบุกคนอื่นไปทำเหี้ยกันทำไมวะ
แสดงความจริงใจต่อกันอะไรเงี้ยที่เขาแบบอันนี้มา
โอ้จะไม่มีหรอกแสดงความจริงใจอ่ะไปตอแหลหมดมึงเชื่อกูดิ
ไอ้เหี้ยไปเพราะตังค์นั่นน่ะ
แล้วมาไม่ไปกับตาหลงอ่ะมา
จริงอันนี้จริง
มาเฉินไม่ไป
คนนี้พูดถูกไปเพราะตังค์
นี่โจที่ปากดีนะ
ไม่พี่ความรักมันไม่มีขีดจำกัดนะพี่รักไม่มีขอบเขต
มันไม่จำกัดเพศ
มึงไปกับหมอปะ
รักไม่มีข้อแม้
กูต้องจะไปกับเจ๊อ
แล้วมึงไปกับหมอหรือไปเจ๊อ
โอ้อยากรู้เลยกู
หรือไปกับใคร
เมื่อกี้มันยังบอกรักย่ออยู่เลยไอโจอ่ะ
มันเลิกกับหมอไปแล้ว
เหรอ
ใช่เหรอ
โอ้
ใช่เลิกกับหมอแล้วเลิกกับหมอ
โอ้รู้อยู่เลยอ่ะ
ดูตีนหนูน้อง
รู้อยู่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 
โจนาธานไปรุ่นสองเดือนน่ะ
แล้วออเขาก็ยังมีใจอยู่นะ
เออเจ๊เจ๊อ๋อน่ารักนะโจ
เออเขาจ้างผมไปร้องเพลงให้ฟัง
เขาก็รออยู่นะ
เฮ้ยเล่าให้ฟังหน่อยคืออะไรวะโจ
เขาจ้างแบบลับๆด้วยร้องเพลงให้โจฟัง
เฮ้ยเดี๋ยวโจโจเล่าให้พี่ฟังดิพี่อยากรู้คือไงวะ
ไม่พี่เขาก็จ้างพี่ชาลีมาร้องเพลงให้ผมฟังไงพี่
ไม่แล้วคนหนึ่งคือมันหมอคนหนึ่งเจ๊อ๋อคือใครวะ
เจ๊อ๋อ
เจ๊อ๋อ
ออร่าไงออร่าสภาไง
ออร่าไง
เด็ดโดนี่เล่นรุ่นใหญ่เลยเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เงียบอยู่ในโจ
นี่นี่มันเล่นแบบบึ๊บบับบึ๊บบับเลยนะ
โอ้โหพี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
โจของจริงว่ะโจของจริงว่ะ
เล่นสายเป็นงานซะด้วย
ไม่ชักว่าววะ
ไม่พี่ข้างในเมืองในเมือง
พี่ขอขอได้ไหมพี่เรื่องนี้ขอได้ไหมพี่ไม่เอาได้ไหมพี่ผมไม่เอาได้ไหมเรื่องเรื่องพวกนี้พี่
เรื่องชักว่าวเหรอ
โอเคโอเค
ไอ้บางเรื่องชักว่าวอย่าแซวน้อง
อย่าแซวเรื่องชักว่าว
เพราะผมไม่ค่อยได้ชักไม่ใช่พี่ไม่ใช่เรื่องนี้ พี่นี่ตลก
แหมเนียนด้วยนะ
ชอบชอบ
มีมุกเคิร์มเนี่ย
เล่นด้วยนะ
เฮ้ยแต่สรุปแล้วคือสรุปว่าเอ็งคุยสองคนเลยโจ
ให้ผลงาน
ไม่ใช่ครับพี่
น้อง
อ้าวแล้วคือที่อะไรวะ
แก๊งแก๊งแก๊งมาก่อนครับสำหรับผมความรัก
ไม่ไม่กูไม่ได้ถามกูถามว่ามึงคุยสองคนหรือเปล่าไม่ต้องมาเอาเป็นตอบเรื่องอื่น
ไม่ได้คุยสองคนนะพี่ผมก็แค่เหมือนมันรถขายโอ่งครับพี่ผมพันผ่านผมก็แวะขายแวะขายผมก็ไปต่อ
ไม่ใช่ก็
เหมือนเซลล์เหรอ
อะไรอะไรอะไรพี่ดู
เออดูรู้เรื่อง
พี่จะรู้อะไรเหมือนรู้มันอยู่อยู่กับผมตลอดอะเนาะ
ก็อยู่กับมึงปะล่ะกูอยู่กับมึงไหมล่ะเอ้า
อยู่ดิก็เข้ามาดูในช่องตลอดอะแล้วอยู่กับผู้หญิงอะแม่งอะไรก็มาพูดในเมือง
ไม่ใช่
เหี้ยเลย
กูนั่งคุยกับมึงไงถูกไหมล่ะกูนั่งคุยมึงในรถถูกไหมล่ะน้อง
เขาในโทรศัพท์ก็ยังจะรู้ไอ้เหี้ย
พี่เบนสวัสดีครับพี่เบน
ก็ไอ้เหี้ยโทรศัพท์จอโชว์อะไอ้สัตว์
เปิดลำโพงเปล่า
ถูกไหมล่ะ
มึงเปิดลำโพงเปล่า
เออโจเปิดลำโพงป่าวะ
จอมันโชว์น้อง
เวลามึงเล่นน่ะให้เบาแสงโทรศัพท์
โอเคโอเคแล้วรอบ
เออมันแอบดูได้
ตลอด
มึงใช้ไอโฟนอยู่ที่มืดปุ๊บมันจะหุบแสงลงเองอ่ะเข้าใจปะ
โอเคพี่โอเคอะไรนะ
เหี้ย
มันจะหุบแสง
ไอ้เหี้ยที่เฉยมาก
เรียกช่างหน่อย
โอเคเรียกช่างเหรอ
ใช่ใช่อุ้ยเมื่อกี้หมอ
อันนี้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 ให้กูเล่าเรื่องที่ออโรร่าเล่าให้กูฟังปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนไหนเล่าฟังกันเล่าฟังหน่อย
คือเขาเล่าว่าวันที่มึงมึงป่วยเอ้ยที่มึงป่วยใช่ไหมที่มึงไม่เข้ามาหลายวันน่ะกลับมาปุ๊บเขาก็รอตั้งหน้าตั้งตารอมึงแล้วมึงกลับมาวันแรกมึงก็บอกเลิกเขาเลยอันนี้ถูกไหม
อ่าถูก
แล้วบอกเลิกเพราะบอกเลิกเพราะเอาขอขอฟังนี่ก่อนบอกเลิกเพราะ
บอกเขาบอกไม่รู้สาเหตุอยู่ดีแบบเขารอแบบรอด้วยแบบรอด้วยความหวังว่าโจจะมาแล้วแบบกะจะมาคุยกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมาถึงไอ้โจก็บอกเลิกเขาเลยบอกเลิกเสร็จปุ๊บไปคบกับหมออันนี้พูดถูกไหม
โจแล้วพอเลิก
เขาบอกเขาก็ยังพูดอยู่พี่ทำอะไรผิดพี่ทำอะไรผิดพี่มีพี่อะไรหวังดีกับโจโจทำอะไรเงี้ยถูกไหมล่ะพูดถูกไหม
เฮียเด็กแม่งทะเลนสมวัยจริงว่ะ
แกแม่งโคตรกือเลยว่ะโยนทาเลยกุสมัน
ได้ต่อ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 
เรียกเขามาเล่าเลยเขาเล่าให้ฟังอยู่แล้วลองเรียกมาดิ
เออไอโจเรียกมาฟังเล่าให้ฟังได้ปะ
เขาไม่ว่างหรอกมั้งครับพี่เดี๋ยวลองโทรก็ได้ครับ
ลองโทรดิโทรดิ
แล้วว่าตอนนี้เองก็คบกับหมออยู่อ่ะโจน้อง
บอกเพิ่งเลิกไปเพิ่งเลิกไปไม่ถึงอาทิตย์
ฮัลโหลครับพี่ออ
มึงรู้
ไอ้ที่มึงรู้ทุกอย่างเลยว่าไอ้นุ๊ก
อ๋อพี่เฉินเขาประชุมอยู่เหรอพี่
ไปมันไปด้วยกันไง
ก็แล้วแล้วเอาฟัง
พี่ไม่ด่วนแต่ถ้าพี่ว่างพี่เฉินเขามีเรื่องอยากจะคุยด้วยครับ
เนี่ยมึงดูเป็นโพสต์ทวิตนี่รับสมัครแฟนดีค่ะ จบกิจกรรมจบความสัมพันธ์เขาอะ
แต่พี่ประชุมก่อนเลย
กูบอกแล้วมีกิจกรรมหิวเงินไม่มีใครรักกันหรอกไอ้เหี้ยคนเมือง
นะอะไรมึงวะไอ้โจ
น่าคิดว่ะ
คันไหนครับ
คนมันหิวเงินอะ
เอออย่างว่านะห้าหมื่นนะบิลลี่
ถ้าถ้าคนหนึ่งไปได้หลายคู่นะผมผมว่าน่าจะ
กูควงไปหมดเลยได้ปะแบบกูคนเดียวอะแต่ไปหลายคู่เงี้ยแล้วปะ
พี่โคตรตึง
เฮ้ยกะลีถ้าไปหลายคู่งี้ย่าหวานก็พกเป็นสิบเลยดิวะ
โอ้โหเออพี่พี่อยากรู้เรื่องนี้ปะล่ะเรื่องนี้ก็ดีนะพี่
เรื่องมีเหรออะไรไหนเขาบ้างเขาบ้างบ้าง
พี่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 นุ๊กพี่เล่าเลยพี่เรื่องความรักคนอื่นพี่รู้เก่งอยู่แล้วนี่เล่าเลย
แล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันนี้มันไม่มีอะไรเรื่องอะไรพีคเท่าที่มึง snipe ไปหาไอฮิรุแล้วไปช่วยเขาซ่อมรถหรอก
โอ้โห
อ่าใช่ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่กูไม่ได้ทนาย
มึงมึงของจริง
กู stream อยู่
เจ้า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 
กูทนายได้ไงกูได้ไงวะไอ้เหี้ยบินไอ้สัตว์
อะไรอะไรเอาเอาเอา
เจ้าเจ้า
ไม่รู้เยอะจริง
ๆเอางี้กูถามมึงดีกว่า
ว่า
มึงให้กูพูดในวงหมูทะวัน meeting กันไว้ปะล่ะ
เอาละ
เอาเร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 าเอ้ยพี่อยากรู้พี่อยากรู้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน
แล้วอยากรู้
ช่างมันเถอะเหี้ยเรื่อง
นี่เอาไอ้พี่นี่อยากรู้นี่
ผัดเมาว่า
พี่นุ๊กพี่เสีย
เมาแล้วระบายความในใจเหรอ
บอกให้อย่างคำเดียวว่าโหด
โหด
แต่เราออกสื่อไม่ได้แต่โหด
จริงเหรอดูโหดจริงเหรอ
ใช่ไม่โหดเฮ้ยกูไปเล่นกิจกรรมดีกว่าวะไอ้เหี้ย
เออเอาคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อนเฮีย
เห็นไอ้เหี้ยนุ๊กเขาชอบเอาความลับคนอื่นมาแฉไง
เออเออได้
มันเรื่องไอ้นี่ไงเรื่อง
ไหนตะกุกตะกักกันได้ไอ้เฮีย
ไม่อะไรพี่เป็นไรพี่
ตะกุกตะกักกันได้ไอ้เฮีย
สมควรโดนแล้วพี่พี่อ่ะพี่นุ๊กมาถึง
บอกว่าไอ้เปรม
จิโก้
ว่าไง
ใส่วอลให้หน่อยดิใส่วอลให้หน่อยจะงานร้านอ่ะ
เอาใจวอยไงบ้างอ่ะมึงว่ามาเลยไปเปลี่ยนให้
มีมีใครบ้างนะก๊อตมีกูมีใครอีก
ไอ้นุ๊กว่าไอดอลกูบอกให้ไอ้บรรดาที่ตรง
นุ๊กไต่อยู่แล้ว
นุกใส่อยู่
พี่นุ๊กซึมเลย
แล้วก็เปลี่ยนเป็น
กล้าพูดเลยอ่ะไอ้นุ๊กก็โหดสุด
เปรมสกอตแล้วใครอีก
สกอตกับผมอะพี่สกอตกับผม
ไอ้นี่มันโหด
แค่สองคนเหรอ
จริง
อะไรนะ
แค่สองคนเหรอ
ตัวลายไฟเอ็ม
ผมกับสกอตไง
เออ
จริงว่านก
ใช้คำ
เรื่องใครได้พาพี่เผารถคนหนึ่งดิ
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่
ใช่ป่ะ
ของจริงเลยอ่ะตัวลายไฟเอ็มอ่ะ
ไปรีบปลดล็อกรถให้หน่อยดิเอาไม่ต้องอาร์แปดแล้วนะนะรีบติ้งเลยน้อง
ไปพี่จะไปไหน
เผารถก่อนเผารถก่อน
อ่าเจ้าสาวมานั่งอ่ะอันนี้
เปล่าเบิกให้พวกมันใช้เราไปถึงไอ้จิ๊บพี่ถามมันเลยแล้วสรุปว่าเองกับแฟนเองนี่ไงวะน้อง
เอายังไงพี่
เฮ้ยไม่เอาอย่าเขินดิอย่าเขินอย่าเขินอย่าเขินอายกัน
ได้ได้
เปิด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 เลยแบบเปิดเปิดเลยยังไงยังไง
ไม่มีไม่มี
อันน่ไม่มีคืออะไรน้อง
เร็ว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 
เอาเร็วเอาไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ชิปเหี้ยแก๊งเราเนี่ยมันยึดมันเอาเวลาไหนไปคุยกันวะไอ้เหี้ยหรือว่าเรากำลังจะตายด้านวะไอ้เฉิน เหี้ยหรือว่าเราจะกลายเป็นคนตายด้านแล้วก็ตายอยู่คนเดียว เหี่ยวเฉา เหงาหงอย ชีวิตเรามันจะจบอย่างนั้นจริงๆเหรอวะคนดู เหี้ยเรากลายเป็นคนตายด้านตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ไม่ไม่คนดูผมเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสู้ซ่าเว้ยตรงเนี้ยไม่รู้เป็นเหี้ยไม่รู้ รู้สึกแบบว่าเริ่มแบบว่า มันอาจจะเพราะบางทีแบบว่าเราก็แบบว่าเราคุยคุยแบบว่า คุยเรียกว่าไงดีอะแบบคุยเริ่มทำความรู้จักกับคนบ่อยๆแล้วพอมันกลายเป็นว่า มันเริ่มรู้สึกว่าแบบว่ามันไม่ค่อยสู้ซ่า อยากมีคนที่ทำให้รู้สึกรักว่ะ เฮ้ย เอออยากมีคนแบบว่าสอนให้รู้จักรักแท้ แบบว่าแบบว่าต้องทำยังไงอะถึงจะเรียกว่าแบบว่าเอออย่างเงี้ยมันคือความรักนะ แบบที่เรากำลังรู้สึกอยู่อ่ะมันคือรักนะอะไรอย่างเงี้ย แม่งเอ้ย เรียกว่าชื่อแค่คุณเนาะสกอต ไม่เอาในประเทศสิเออมึงไปเปรียบข้างนอก โอ ซี โอ ซี ไอ ซี โอ ซี ไว้ไอ ไอ ซี ไอ ซี ไว้มืออาชีพหน่อยเขาดู เขาเรียกว่ามืออาชีพไว้ เขาเรียกว่าความรู้สึกไม่ปนกัน ในเกมอารมณ์ในเกมความรู้สึกในเกมพอปิดพอผมออกจากเกมปุ๊บผมก็จบตรงนั้นตรงนั้น พอเข้ามาปุ๊บผมก็ค่อยกลับกลับมาสู่ความรู้สึกนั้นใหม่ เป็นเฉินตลอดเวลาไม่ได้หรอกเครียด สกอตเวน เอ้าไอ้สัตว์ เบมหลงสกอต ฮัลโหลเรียบร้อยนะ
อะไรครับพี่มีมีใครไหม
ตั้งวอให้แล้วตั้งวอให้แล้ว เออเองก๊อตนุชไอ้นุกไอ้หลง
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมงานบ้าง
เออเออเออ ไม่ถามว่าก่อนหน้านี้มี feel love ไปมันก็มีหมายถึงว่าคนก่อนๆนะหมายถึงแบบคนก่อนๆที่แบบเออแบบเราเจอเจอมาอย่างเงี้ยมันก็ดี คือดีหมดอะผมใช้คำว่าดีหมดเลยนะทุกคนที่แบบว่าก่อนหน้านี้ที่แบบว่าผ่านเข้ามา ถึงแม้ว่าเขาจะผ่านเข้ามาแล้วเขาก็ผ่านเข้าไปก็เถอะ เอาจริงทุก story ความรักของเรานี่แบบว่าผมบอกเลยว่าแบบว่าถ้าให้ผมให้คะแนนนี่แม่งแปดคะแนนขึ้นนะ กับกับทุกทุกความรักที่แบบว่าผ่านเข้ามาในตัวละครเฉินนะ ผมให้แปดคะแนนขึ้นนะ ผมรู้สึกว่ามันแบบว่า มันเป็น feel ที่ผมชอบมากแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์เกม จี ที เอ ของจริงอะ เราไม่ค่อยได้มี feel แบบ ได้เจอคนอีกคนที่เขามาจากต่างที่แล้วแบบว่า เราได้เจอความลับความรักแบบแปลกๆความรักแบบ แบบจังหวะแบบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งผมผมให้ผมให้แปดคะแนนขึ้นเลยนะสำหรับแบบว่าแต่ละคนที่แบบว่าผ่านเข้ามาทำ story ความรักด้วยกันกับตัวละครเฉินน่ะ ใช่บางคนแม่งทำเราซึ้งบางคนทำเราหัวเราะ บางคนแม่งทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเฮียแม่งจริงๆแล้วมันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เจ๋งอ่ะแม่งเจ๋งเลยอ่ะ คือแม่งเจ๋งมากผมบอกเลย ผมชอบ จี ที เอ ก็ตรงนี้แหละจริงก็ถามผมนะผมชอบ จี ที เอ ตรงนี้แหละ ความเป็น community อ่ะ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.